สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะมาทำไข่ดาวนะคะ นี่นะคะ ลองกระทะใหม่นะคะ ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย ทอดทีสองใบเลยเหรอ การทดสอบ เพื่อความงาม ก็กระทะก็ไม่รู้มันร้อนขนาดไหน <laughs> มันดูดิ เสียงแก๊สแต่มันฟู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  แต่ว่า เอา อะไรวะกระทะเทฟลอนเนี่ยก็ติดนะ อ๋อไม่ติด ในตัวนะคะก็ มันที่ที่ใส่น้ำมันเยอะไปเนาะมันก็เลยเป็นลักษณะนี้ จะเทน้ำมันออกนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะมาผัดได้เท่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยทดลองนะคะวันแรก ผัดต่อนะคะผัดผัดหมูนะคะ โอ้ยไม่ได้แยกกระเทียมไว้ต่างหากมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ไม่นะคะ หมูต่อนะคะ เปลี่ยน ตะหลิวดีกว่า ใส่พริกนะคะ เปลี่ยนตะหลิวนะคะเพราะว่าตะหลิวนี้ เดี๋ยวมันขูดก้นกระทะพังหมดนะคะ ยังไม่ใส่อะไรเลยนะคะเพื่อนๆใส่พริกใส่นี่ใส่เฉยๆก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ หมูผัดพริกนะคะหมูผัดพริกใส่น้ำมันหอยนะคะ มันหอยก็ประมาณสามช้อนนะคะเอา หาช้อนไม่เจอช้อนอยู่ไหนสบายด้วย ก็ใส่ ขนอไปครึ่งช้อนชา ก็เริ่มจะมี ในการทำอาหารนะคะต่อนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ได้โคกได้ กระทะมาแล้วนะคะแล้วก็ยังเหลือก็ พวกพวกอะไรวะ ที่ยังขาดก็คือตู้ยงตู้เย็นนะคะไม่มี ต้องหาตู้ของที่แช่ของ หาที่แช่ของเนาะ กระทะมันก็จะสูงไปหน่อย ความร้อนมันก็เลย ถึงช้า หมูไม่ได้ไม่ได้หมักนะคะ เพราะว่า ปกติจะหมักหมูนะคะไม่ได้หมักก็เลยประมาณนี้ ไม่มีกระพงกะเพราอะ ซื้อของไม่ครบ จะใส่ หอมกับไอ้ มะเขือเทศเนาะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะก็ก็ใส่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวหอมใส่มะเขือเทศให้ ก็เติมน้ำนิดนึง หมูผัดพริกเนาะเรียกหมูผัดพริกนะ อาจจะใส่น้ำอีกหน่อยเดี๋ยวขอชิมก่อนเนาะ ว่ามันรสชาติมันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้แล้วเขาก็ไม่ต้องเติมอะไรแต่ถ้ามาใช้ไม่ได้ก็เติมน้ำมันหอยเติมอะไรเข้าไป อืม หวานแล้วเหรอ อ๋อ ถ้าก็วาง เสี่ยวฟังเสียงแก๊สดิ ก็ ใส่มะนาวหน่อย นะเขือเทศมันไม่ค่อยเปรี้ยว ใส่มะนาว ก็ได้ที่แล้วแล้วก็เติมอะไรเลย เติมน้ำมันหอยหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะเติมน้ำหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวก็ ขอเติมน้ำหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำหน่อยนึงจะได้มีน้ำขลุกขลิกเนาะ ให้มะเขือเทศสุกนิดนึง ไม่มีฝาเนาะถ้ามีฝานี่เอาฝาปิดนะคะเพื่อนๆมันก็จะ ช่วยได้เยอะ ช่วยให้ผักช่วยให้หมูอะไรมันสุกเร็ว จะได้ไม่เปลืองแก๊ส นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะก็จะมาเจอพบกับเมนูอาหารของพี่ทิพย์อีก แล้วนะคะได้เครื่องครัวมาพอสมควรนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ